ภาพที่ท่านเห็นอยู่ในวิดีโอนี้เราถ่ายอยู่ที่ Speed Shutter 125 f 3.2 ISO 200 มาจากแสง LED นะครับ สวัสดีครับ ผม wichetrun ครับ วันนี้เราจะมาคุยการถ่ายภาพในห้องสตูดิโอด้วยแสง LED กัน อยากซื้อชุดไฟถ่ายภาพในสตูดิโอจะซื้อไฟแฟลชหรือไฟ LED ถ้าชั่วโมงนี้ผมแนะนำ LED ทำไมถึงต้องเป็น LED LED เนี่ย สามารถถ่ายได้ทั้งวิดีโอซึ่งเป็นภาพเคลื่อนไหวแล้วก็ สามารถถ่ายภาพนิ่งได้ภาพที่คุณเห็นในกล้องอันนี้ก็จะเป็นมาจากแสง LED นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเวลาเราเซต แสงในการถ่ายภาพเราสามารถมองเห็น Final Image ด้วยตาเปล่า เลยนะครับส่วนการถ่ายภาพด้วยแสงแฟลชเนี่ยเราต้องมีการคัดแสงเราต้องมีการบังหรือยังไงก็แล้วแต่เราต้อง test เราถึงจะเห็นแสง LED เนี่ยเป็น Lighting ไฟต่อเนื่องเราจะคัดแสงแบบไหนเราสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าเลย ถามว่า Quality ของแสง LED เพียงพอที่จะถ่าย ภาพในห้องสตูดิโอไหมที่จริงแล้วเพียงพอครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่ในวิดีโอนี้เราถ่ายอยู่ที่ Speed Shutter 125 f 3.2 ISO 200 ซึ่งเพียงพอ เราสามารถขึ้นไปถ่ายที่ f 5.6 ด้วย ISO 400 ได้ สบายๆกล้องปัจจุบันนี้เราสามารถปรับ ISO สูงๆแล้วยังมี Quality ของไฟล์ได้ดีอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะถ่าย outdoor โอเคถ้าเกิดเราจะเอาแสงที่จะไปสู้ ambient outdoor ผมก็ยังคิดว่าแฟลชยังได้เปรียบ LED อยู่ แต่ถ้าเกิดว่าถ่ายในสตูดิโอ ผมคิดว่า LED สะดวกกว่าในปัจจุบันนะครับ อย่างในอดีตเนี่ยเราก็มีการใช้การถ่ายภาพด้วยทั้งไฟต่อเนื่องและไฟแฟลชกันมาแล้วนะครับ แต่ด้วยไฟต่อเนื่องเนี่ยจะมีความร้อนแต่ปัจจุบันเนี่ย LED อ่ะ ซึ่งไม่กินไฟละ ประหยัดพลังงานแล้วก็ทำงานง่ายวันนี้เรามีถ่ายแบบเดี๋ยวเรามาดูการทำงานของเราแล้วมาดูภาพของการถ่ายแบบด้วยแสง LED กันครับ
Like I never felt before.
I'm living without you. I'm living without you. I spent so many times without you by my side. I can't give up my life, so don't.
ครับหลังจากดูงานกันไปแล้ว สรุปแสง LED สามารถถ่ายในภาพในห้องสตูดิโอได้จริงนะครับ ส่วนคุณภาพจะเป็นยังไงเปรียบเทียบกับไฟแฟลช ถ้าเกิดว่า ถ้าให้เลือก contrast ที่เข้มข้น หรือความคมจากแสงแฟลชผมว่าโอเค แสงแฟลชจะได้เปรียบ แต่ถ้าเกิดได้ความนุ่มนวลความหวานของภาพ LED จะดูหวานกว่า นะครับ แล้วก็ถามว่า LED สามารถทำงานในสตูดิโอได้จริงไหมผมตอบเลยครับ ได้จริงครับ
I'm living without you. I'm living without you.